สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ช่างเจ๋งมีงาน มาเปิดแบ่งอยู่ 5 เล่มนะครับ ชุดนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะครับ จะมีหลายขนาดหลายไซส์หลายทรง นะครับ มาชมเล่มนี้เล่มแรกนะครับผมนี่ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ติดงานสั่งทำนะครับ เยอะมาก แต่ตอนนี้เคลียร์แล้วก็มีมาแบ่งปัน นะครับ ชอบเล่มไหน สอบถามได้นะครับ นี่ เล่มนี้จะเป็นทรงแบบว่า มาเซเต้นะครับ นี่ เป็นขัดผิวซาตินทั่วใบนะครับผม มาเซเต้นะครับผม ยาวๆ ด้ามฝักก็จะเป็นไม้ยางนานะครับ เล่มนี้ ยาว 12.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิล สันหนา 5 มิล ด้ามยาว 7 นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 9 ขีดนะครับ นี่ด้ามฝักก็ไม้ยางนานะครับ คอสแตนเลสนะครับ ด้ามนี้นะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 1,600 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม คมมันหวานนะครับ ชอบเดินป่าสายลุยนะครับนี่ น้ำหนักก็พอดีนะครับ ยาวได้ใหญ่ใจ 12.2 นิ้วนะครับ ความคมก็ระดับ HD นะครับ ยึดหมุดทองเหลืองให้อีก 1 จุดนะครับ ไม่มีหลุด แน่นอน 1,600 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับผมชุดนี้นะครับ ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้ก็ทรงก็บางคนก็เรียกเหน็บควานช้างนะครับ แต่ของสำหรับผมก็ตามใจช่างนะครับนี่ เล่มนี้ด้ามฝักก็ไม้ยางนานะครับ คอทองไอคอสเตนเลสกึ่งนะครับ เล่มนี้ นี่นะครับทำร่องให้ สวยงามนะครับ เล่มนี้ก็เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ ตีร้อน 2 ครั้ง ตีประสานโครงสร้าง 1 ครั้งนะครับ นี่ ด้ามก็ทรงหยดน้ำของช่างนะครับผมเนี่ย คอสแตนเลสย้ำหมุดทองเหลือง 1 จุดนะครับ ไม่หลุดไม่โผ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความยาว 12 นิ้ว กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ 5 มิล 5 นะครับ ด้ามยาว 7.2 นิ้วนะครับ นี่ เล่มนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,700 บาทนะครับผมเล่มนี้ นี่ คอสแตนเลสนะครับกึ่ง ชมความคมนะครับ ทำร่องเลือดให้นะครับ ระดับ HD รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผม มีปัญหาส่งเคลมส่งสปาได้ครับผม แก้ให้ได้แก้นะครับ ปัญหาที่ว่า คมวินคมแหว่งนะครับ ใช้งานไปถ้าแก้ได้ก็แก้นะครับ ทำให้ใหม่ก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับผม นี่ตามนี้นะครับ ทรงควานช้างนะครับ แล้วแต่สถานที่ที่ว่าเรียกชื่อนะครับ ผมก็ จะเป็นมีดเหน็บนะครับเหน็บเนื้อนะครับ นี่ เล่มต่อไปนะครับนี่ เล่มนี้ก็ เหล็กเหน็บนะครับ เป็นมีดอีเหน็บ นะครับนี่ด้ามฝักก็ไม้ยางนานะครับ คอสเตนเลสกึ่งนะครับ ชมความงามนี่นะครับ มีดอีเหน็บนะครับนี่ขวัญใจของหลายๆท่านนะครับ เล่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ ขัดขาวซาตินทั่วใบ นะครับ ตีร้อน 2 ครั้ง ตีประสานโครงสร้าง 1 ครั้งนะครับ นี่ มีดอีเหน็บ ชมความยาวก่อนครับ ความยาวอยู่ที่ 10.3 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นิ้วนะครับ สันหนา 5 มิล 5 มิลกว่านะครับ เรียวๆปลายนะครับ ตีไล่ระดับนะครับ ด้ามยาว 7.2 นิ้วนะครับ นี่ มีดอีเหน็บนะครับขวัญใจของหลายๆท่านนะครับ เล่มนี้ก็ 1,700 บาทนะครับผม น้ำหนักก็ประมาณ 8 ขีดนะครับ คมหวานๆนะครับ นี่มีประกันทุกเล่มนะครับ มีปัญหาส่งเคลมนะครับ แก้ไขได้แก้ ทำให้ใหม่ได้ทำใหม่นะครับผม นี่เป็นงานตีร้อนนะครับ นี่งานตีร้อนเหล็กแหนบนะครับ รับประกันนะครับ คมชุบ 1 เซนขึ้นนะครับ 1 เซนขึ้น ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปแคปรูปให้ชมนะครับว่าคมชุบประมาณไหน นะครับ 1,700 บาทครับเล่มนี้ นี่ ไม้ยางนานะครับ เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้ก็เป็นมีดอีเหน็บนะครับ ด้ามหยดน้ำเหมือนกัน คอสแตนเลสกึ่งนะครับ ด้ามฝักไม้ยางนานะครับ นี่ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ ขัดผิวซาติน งานตีร้อน 2 ครั้งนะครับ นี่ คอสแตนเลสนะครับ ด้ามฝักไม้ยางนาเล่มนี้นะครับ ยาว 10.5 นะครับ 10.5 กว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ 2.2 สันหนาเล่มนี้ 6 มิลนะครับ ตีเรียวปลายนะครับ ด้ามยาว 7.4 นิ้วนะครับ นี่ครับ มีดอีเหน็บนะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 1,700 บาทนะครับผม ความคมระดับ HD มันหวาน สนใจเล่มไหน สอบถามได้นะครับผม นี่นะครับ ไม้ยางนานะครับ นี่ คอสแตนเลสกึ่งนะครับ ด้ามหยดน้ำช่างเจ๋ง เล่มต่อไปเล่มสุดท้ายนะครับผม เล่มนี้นะครับ มีดอีเหน็บนะครับ ตัวนี้เกือบจะเป็นใบข้าวนะครับผม ด้ามฝักก็ไม้ยางนานะครับ ด้ามทรงหยดน้ำนะครับ นี่ นี่นะครับ ใครชอบทรงนี้จัดไปนะครับ นี่ ปลายแหลมเกือบเหมือนใบข้าว แต่ท้องจะกว้างกว่านะครับ นี่ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 10.5 นะครับผม สันหนา 5 มิลนะครับ นี่ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ 2.2 นะครับ ด้าม 7.4 นิ้วนะครับ นี่ ใครชอบทรงนี้นะครับ จัดไป ราคาก็ 1,700 บาทนะครับผม ทดสอบความคมนะครับ ความคมระดับ HD นะครับ ทุกเล่มคมชุบขึ้น 1 เซนนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีดอีเหน็บนะครับ นี่ สนใจเล่มไหนนะครับ สอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ ID Line Facebook ไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ